กุ้งสุก
กุ้งสุกนะครับ
กุ้งสดลูกค้า
กุ้งสดนะครับ
ปูม้าลูกค้า
<laughs> ปูม้าปูม้าสดนะพี่เนาะ
ปูม้าสดดองน้ำปลาแล้ว
ดองน้ำปลามาแล้วนะครับ
ใหญ่แค่ไหนดี
ดูให้ดูกระสอบกระสอบนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้ร้อยสามสิบบาทไหมไม่ร้อยเจ็ดสิบบาท
ร้อยเจ็ดสิบบาทนะ
ปูม้าไข่แดงเนาะ
โอ้เดี๋ยวน้องครีมยกให้พี่ดูหน่อยครับ โอ้โห ให้ดู เยอะมากครับ สวัสดีนะครับตลอดถ่ายคลิป YouTube นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ ร้านยำน้ำแตกกระแทกปากนะครับ ถนนคนเดินหน้าห้าง ซี เค พลาซ่าปลวกแดงระยองนะครับ ร้านพี่ปูนะครับผมนี่นะฮะเป็นอีกหนึ่งร้านยำแซ่บๆนะครับผมที่อำเภอปลวกแดงระยองนะครับ ร้านยำกระสอบกระแสมาแรงนะฮะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการยำด้านในกันนะครับ
เราต้องเตรียมตัว ต้องเตรียมตัว เดี๋ยวพี่เราต้องไปเข้าห้องน้ำ ลูกค้าอะไรดีจ้าหยิบวางได้เลยนะ
นี่เลยนะครับทุกคนนะครับ ลูกค้าที่มาถึงนะ ก็ มา หยิบวัตถุดิบทางหน้าร้านได้เลยนะครับเพราะว่า ร้านพี่ปูนี่คือใส่กล่องใส่ ถุงใส่ภาชนะไว้ให้หมดแล้วนะครับ
ลูกค้าเผ็ดไหม
แล้วก็จะมีเมนูที่ด้านบนนะครับ
ปลาร้า แยกเครื่องไหม
บอกแล้วนะฮะว่าร้านนี้ปลาร้านี่คือออกดีมากเลยนะครับ อันนี้คือรวมหมดเลยไหมครับพี่
ใช่
รวมทีเดียวเลยนะกี่อย่างเลย
สี่อย่าง
สี่อย่างเลยนะครับ
สองร้อยเจ็ดสิบบาท
สองร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับผมนี่ เดี๋ยวให้ดูนะครับว่าสองร้อย
แซลมอนร้อยยี่สิบ
สองร้อยเจ็ดสิบบาทนี่คือราคานี่คือ คุ้มมากๆเลยนะครับ ไม่แพงนะฮะทุกคนนะครับถ้า
ยำไหมคะ
ถ้าได้มาเห็นจริงๆได้เยอะมากครับ
ห้าสิบบาท
นี่นะฮะ กุ้งห้าสิบบาทนะ
ได้ปลาหมึก ห้าสิบบาท
ปลาหมึกห้าสิบบาทนะโอ้โห ถ้าซื้อปลาหมึกอย่างแรกนี่คือแปดสิบบาทนะทุกคน
ได้
นี่คือนับเป็นอย่างที่สองนะครับ
ยำไหมคะเลือกดูก่อนได้นะคะ
อันนี้ไม่แยกใช่ไหมแก
ไม่แย่
โอเค แล้วก็ หอยนางรมห้าสิบบาท
หอยนางรมอีกนะ
รวมสี่อย่างสี่อย่าง
สามอย่างหลังนี่คือห้าสิบบาทหมดแล้วฮะ
ได้สามอย่างหลัง
จะมีแค่ แซลมอนอย่างแรกแค่ร้อยยี่สิบนะพี่เนาะ
ได้
โอ้โห คุ้มมากๆเลยนะครับ
สองร้อยเจ็ดสิบบาท
นี่บอกเลยนะครับว่านี่นะฮะ พี่ปูนะครับผมยำกระสอบมาแรงจริงๆครับชั่วโมงนี้
ลูกค้าเก็บไหม
นะฮะ ลูกค้าที่ร้านพี่ปูนะครับ
กลาง หรือว่าเอาเผ็ดอีก แล้วก็ปลาร้าไหม
ปลาร้าค่ะ
แยกเครื่องเปล่า
จ้า
แยกเครื่องไหมแยกผักไหม
ไม่ค่ะ
ใส่ไปเลยเนาะ
จ้า
จัดไปค่ะลูกค้า
พี่ปูยำมือหนักนะน้ำยำนี่คือ ให้เยอะมาก
อันนี้สองอย่างไข่แดงหมูยอเนาะ
ลูกค้าประจำบอก ติดใจมากเลยนะครับน้ำยำที่ร้านนี้
เอาเผ็ดไหมคะ ปลาร้า แยกเครื่องไหมคะ ได้ค่ะ เท่าไหร่คะ ร้อยสามสิบบาทค่ะ
ของลูกค้า
รวมไปเลย
หมูยอไข่แดง
ขอ
ขอถ้วย
ได้ค่ะ
หมูยอไข่แดง
ไข่แดงตามลงไปนะครับ
ไข่แดงตามลงไปเลย
จัดลงไปแบบจุกๆ
อันนี้อะไรอ่ะ
เผ็ดกลางปลาร้าไม่แยก
เป็ดกลางปลาร้า
<laughs> นี่นะฮะ เป็นพริกนะครับผม ปลาร้านะ อันนี้เผ็ดกลางปลาร้านะครับ มีอะไรบ้างเอ่ย
มีกุ้งสุก
กุ้งสุกนะครับ
กุ้งสดลูกค้า
กุ้งสดนะครับ
ปูม้าลูกค้า
<laughs> ปูม้าปูม้าสดนะพี่เนาะ
ปูม้าสดดองน้ำปลาแล้ว
ดองน้ำปลามาแล้วนะครับ
ไม่ฟิตนะไม่ฟิต
ครับผม
ลูกค้าอะไรดีคะเลือกหยิบวางได้เลยนะคะ
ขอไม้ด้วยอันนี้ เดี๋ยวพลาด
ไม่แยก
เยี่ยงไหม
ลูกค้าดูป้ายลูกค้าดูฝั่งซ้ายมือเป็นอย่างแรกนะคะดูฝั่งขวามือเป็นอย่างที่สอง เอายำกุ้งสดค่ะเลือกหยิบวางได้เลยค่ะกุ้งสดอยู่นี่
ร้านยำกระแสดีนะครับทุกคนนะครับ วัตถุดิบทางร้านก็จะมีนะฮะ หอยแครงปูม้านะครับผม หมูยอ หอยนางรมแล้วก็ปลาแซลมอนหมึกกุ้งนะครับ ไข่แดงนะครับ ลูกค้ามาถึงก็มาดู
สองร้อยยี่สิบบาท
เมนูหรือว่าหยิบ วัตถุดิบทางหน้าร้านได้เลยนะครับ
ที่ผมไม่ได้ไป
รอไม่นานนะครับยำแป๊บเดียว
คนไม่มี ที่จอดรถนะหายาก แยกนะ
อันนั้นแยกเครื่อง
เจ็ดถูกสิบเอ็ดหมดแล้วแม่เนี่ย ไปรถนี้แหละ เจ็ด ยำกุ้งสดลูกค้าแปดสิบบาทแยกเครื่องด้วย
ยำกุ้งสด แปดสิบบาท แยกเครื่องนะฮะ ปกตินี่คือร้านพี่ปูจะมี
ปูม้าอย่างเดียวเท่าไหร่คะ
อะไรนะเคาน์เตอร์จดบัตรคิวนะพี่เนาะวันนี้วันนี้ไม่ได้เอามานะ
ใช่ ฝนฝน
ครับกลัวฝนนะครับ
อย่างละห้าสิบบาท
ปูม้าเท่าไหร่
ช่วงนี้หน้าฝนนะไม่รู้เดี๋ยวเก็บของไม่ทันนะครับ
มีแต่หอยดอกหอย
ลูกค้าอะไรนะเมื่อกี้ว่าอะไรนะ ใช่ค่ะลูกค้า ถ้าสแกนไม่ติดให้พร้อมเพย์เบอร์นั้นเลยลูกค้าศูนย์เก้าสองเจ็ดสองสามหกหกเก้า
นี่ก็เป็นบรรยากาศทางหน้าร้านตอนนี้นะครับทุกคนนะครับเวลาน่าจะประมาณ
ใจมากเลยจำเบอร์โทรศัพท์ตัวเองได้
หกโมงเย็นแล้วนะครับ ลูกค้า ทยอยมาเยอะแล้วนะครับตอนนี้
วางได้เลย
หนาแน่นนะครับทุกคนนะครับ
ไข่แดงด้วยไหม เผ็ดนะแยกเครื่องไหม
ไม่แยกค่ะ
ไม่แยกเครื่องนะปลาร้าด้วยนะ
ค่ะ
ใส่ไปแล้วเราถามทีหลังได้ เพราะเราเราตักไปแล้ว เพราะเราตักไปแล้วเนาะ
ร้อยสี่ร้อยเจ็ด
ลูกค้ามาบ่อยไหมครับ
ไม่แยกเครื่องนะ
ก็บ่อยอยู่ค่ะมาซื้อประจำ
เป็น ประจำเลยนะครับเป็นยังไงบ้างครับ น้ำยำ
อร่อย
อร่อยแซ่บเลยนะครับ
ค่ะ
<laughs> เสียงการันตีจากลูกค้านะฮะ
ลูกค้าไม่แยกนะขออีกที
<laughs> ลูกค้าไม่แยกพี่
ลูกค้าไม่แยกเครื่องนะ ลูกค้าไม่แยกเครื่องนะ
ค่ะไม่แยกค่ะ
ไม่แยกนะ
ขออีกทีความจำไม่ค่อยดี
<laughs> รวมไปเลยรวมไปเลย จัดไปเลยนะครับ
เอารสจัดนะ
จัดไป เดี๋ยวค่อยมาเอาใช่ไหม
พี่ปูบอกจัดมาหนักๆนะครับยำมือหนักอยู่แล้วนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ ยำมือหนักอยู่แล้วนะฮะน้ำยำนี่คือแบบล้นๆกระมัง <laughs> สดแบบฉ่ำปอดเลยนะครับ
มี
นี่นี่
เอาใหญ่แค่ไหนดี
ดูให้ดูกระสอบกระสอบนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้ร้อยสามสิบบาทไหมไม่ร้อยเจ็ดสิบบาท
ร้อยเจ็ดสิบบาทนะ
ปูม้าไข่แดงเนาะ
โอ้เดี๋ยวน้องทีมยกให้พี่ดูหน่อยครับ โอ้โห ให้ดู เยอะมากครับ
อันนี้ข้าวเหนียวเปล่าใช่ไหม
นี่นะลูกค้านะครับผม นี่ลูกค้าขอบคุณครับผมลูกค้าประจำนะครับ
ร้อยยี่สิบบาทลูกค้ากล่องที่สองร้อยเดียวนะถ้ารวมกันอ่ะ กล่องแรกร้อยยี่สิบถ้าเอาอีกกล่องหนึ่งอ่ะรวมกันอ่ะก็คืออ่าร้อยเดียว
บรรยากาศคึกคักมากนะฮะร้านยำร้านนี้นะครับผม ยำไม่ได้หยุดนะครับ
ถ้าเพิ่มอีกกล่องหนึ่งร้อยเดียวโอเค
ผมนี่คือถ่ายเพลินเลยนะฮะ
เป็นสองร้อยยี่สิบบาท
บรรยากาศยาวๆให้ทุกคนได้ดูนะครับ
ลูกค้าเผ็ดไหม ลูกค้าเผ็ดไหม ไม่ไม่เผ็ดครับปลาร้าไหม
ป้าขอเศษเป็นแค่ยี่สิบบาทได้ไหม
อันนี้เป็นหอยนางรมนะครับนี่นะ แซลมอนนี่คือแพ็คใส่กล่องอย่างดีเลยนะครับ ปลาหมึก
เผ็ดกลางปลาร้า ไม่แยก
กุ้งนะครับ กุ้งสดแล้วก็กุ้งสดนะนี่นะครับเป็นไข่แดงนะครับ ร้านนี้จัดร้านได้สวยนะทุกคนนะครับจัดร้านสะอาดสะอ้านนะปกติตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์นะทุกคนนะที่ใส่ผักตรงนี้
เผ็ดกลาง
พอดีช่วงนี้หน้าฝนพี่พี่ปูบอก เลยไม่ได้เอามานะครับ
ลูกค้าอะไรดีคะได้หยิบวางใส่ถาดได้เลยนะคะ
กลัวเก็บไม่ทันนะครับ
ลูกค้านี่นะ
อันนั้นเป็นอันเก่ามันเด้งรอบสอง
จะเครื่องไหม
ไม่แยกเครื่อง
จ้า อันที่สองแซลมอนแซลมอนแรกร้อยยี่สิบแซลมอนที่สองร้อยหนึ่ง
อ๋อ ครับผมแสดงว่าสองแซลมอน
แต่ต้องยำรวมนะ แต่ถ้ายำแบบเอ่อกล่องต่อกล่องก็กล่องละร้อยยี่สิบบาท
ครับผมอันนี้คือ
เป็นแซลมอนแท้นะเป็นนอร์เวย์
อันนี้คือสองแซลมอนใช่ไหมครับ
ใช่สองแซลมอนสองร้อยยี่สิบบาท
ครับผม
แต่ถ้ายำแยกกันถุงต่อถุงอะถุงละร้อยถุงละร้อยยี่สิบบาท
ครับครับ โอเคนะครับตอนนี้ราคาเดี๋ยวผมก็เริ่มจะรู้ทีละนิดทีละหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะมีอย่างที่หนึ่งอย่างที่สองนะครับ
เอาเผ็ดกลาง
ปลาร้า แยกเครื่องไหมคะไม่ต้องแยกค่ะ
ปลาร้าไหม
เผ็ดกลางปลาร้าไม่แยกเครื่อง แซลมอนค่ะลูกค้าค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วเอาอะไรอีกไข่ ยำไหมคะเลือกดูก่อนได้นะคะ
อันนี้ลูกค้ารวมไปเลยนะครับ ผู้ยำไวมากนะเพราะว่าวัตถุดิบนี่คือเตรียมไว้หมดแล้วนะครับ
เอาเผ็ดไหมคะ
รอแค่
ทำให้เรียบร้อย
เอาเผ็ดกลางปลาร้า
ปรุงน้ำยำนี่คือก็ ฉ่ำว้าวแล้วนะครับอร่อยแซ่บแล้วนะฮะ ระบายได้คนเร็วมากนะพี่ปูเนาะ
อ่ะ
ระบายคนได้ดีมากเลย
ร้อยสามสิบบาทค่ะ
ใช่ เพราะว่าคนไม่ต้องยืนรอเยอะด้วยแล้วก็
ครับ
ร้อยสามสิบค่ะ
ไวด้วย ก็อย่างเราทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วไม่ต้องมานั่งเป็นห่วงอย่างปูเปิปูอะไรเงี้ย
ครับผมคือเราเตรียมมา มาดีแล้วนะพี่นะมันคือมันก็เวลามาขายที่หน้าร้านมันก็ขายง่าย
ใช่ ปูเราก็แช่น้ำปลามาล้างมันเรียบร้อย
ครับผม
ยิ้มจัดปูข้างหน้าร้านหน่อย เออครีมแยกไหมแยกไหม
ไม่แยก
ไม่แยกนะ
ใครที่เป็น เอฟ ซี ร้านนี้นะครับผมศุกร์เสาร์อาทิตย์นะฮะ ถนนคนเดินห้าง ซี เค ก็แวะมาอุดหนุนได้เลยนะครับ มาลองดูนะครับว่าที่เห็นในคลิปแล้วถ้ามาจริงจะได้กระสอบจริงๆไหม <laughs> กระสอบใหญ่จริงไหม ด้านนู้นก็จะเป็นสี่แยกลุงอุ้ยนะครับทุกคนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นหน้าห้าง ซี เค นะครับทุกคนนะนี่ร้านนี้จะอยู่ตรง หน้าห้างเลยนะครับทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่ ร้านนะฮะลูกค้าเมื่อกี้ก็มาชุดใหญ่ๆนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ตลอดถ่ายคลิปก็ขอบคุณที่ติดตามคลิปเราจนจบนะครับยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับผม